สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีก เช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ วันนี้เริ่มนะคะ จากคนวันอาทิตย์ค่ะ อัศวินดาบนะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนนะคะ เขาเรียกว่าทำงานที่แข่งกับเวลาก็ได้นะคะ วิ่งรอกก็ได้นะคะ รีบไปรีบกลับนะคะ สี่ถ้วยนะคะ เซ็งๆกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่าไปเร่งกับเวลา หรืออย่าไปเร่งกับสิ่งที่เราได้คาดหวังไว้นะคะ วันนี้อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะมีบ้างนะคะ ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ เจ็ดดาบนะคะ บางคนมีโอกาสรับงานนอกรับงานเสริมนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ การงานคุณก็มีความขยันอยู่แล้วนะคะ เขาเรียกว่ากระตือรือร้นนะคะ ใครที่ว่างงาน ใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แต่เราต้องไม่อยู่เฉยนะคะ เขาเรียกว่าเจ็ดไม้เท้าต้องใช้ความ เขาเรียกว่า แอคทีฟ ตัวเองนะคะ ขยันหรือว่าอยู่เฉยไม่ได้นะคะ ความสำเร็จมันก็รออยู่นะคะ การเงินนะคะ วันนี้นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสซ่อมรถเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะ หรือว่าช่วงนี้เขาเรียกว่ามีโอกาส เสียเงินเกี่ยวกับ ยวดยานพาหนะนะคะ บางคนเข้าอู่ซ่อมแซมนะคะ โน่นพัง นี่พัง เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ แต่ยังไงการเงินเราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะ หรือบางคนนะคะ หมดไปกับกิเลสของตัวเองนะคะนะเจ็ดดาบนะคะ บางคนก็แต่งรถซ่อมรถ การพนัน หวยหุ้นนะคะ บางคนปั่นสล็อตได้ด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ต้องระวังต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ อาการจุกเสียดนะคะ หรือว่ากระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ใครบางคนเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครอง บางคนยักยอกเรื่องการเงินนะคะ แอบ แอบซ่อนเงิน แอบยักยอกนะคะ หรือแอบส่องแอบมองคนอื่น หรือแอบมีกิ๊กก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วย หรือถ้าใครเข้ามารักมาชอบนะคะ เข้ามาจีบนะคะ ก็ต้องดูให้ดีนะคะ เขาเรียกว่าอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ดนะคะศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด คนวันจันทร์ หนึ่งดาบ คนวันจันทร์ช่วงนี้นะคะจะทำอะไรเขาเรียกว่าจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จนะคะใครบางคนเขาเรียกว่าคิดที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะนะจะต้องจะต้องประสบผลสำเร็จหรือบางคนนะคะการตัดสินใจนะคะ เดินทางไกลนะคะไปทำงานได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเรียกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการตัดสินใจก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างนะคะจะประสบผลสำเร็จได้นะคะด้วยการลงมือทำนะคะนะหนึ่งดาบเขาเรียกว่าความสำเร็จนะคะ มันอยู่ที่การลงมือทำนะคะถ้าเราไม่เขาเรียกว่ามีแต่ความคิดมันก็สำเร็จไม่ได้นะคะ สี่ เหรียญนะคะการเงินนะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นช่วงนี้นะคะบางคนทั้งเหยียบทั้งกอดหรืออยากจะประหยัดนะคะหรืออยากจะมัธยัสถ์นั่นเองนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ความฝันความจินตนาการนะคะโปรเจกต์นะคะเข้ามาในความคิดมากมายนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ รักและก็หวงแหนในเรื่องของการงานที่ตัวเองทำอยู่บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่างานเยอะนะคะวันนี้นะคะงานมากนะคะทำไปบ่นไปแต่คุณก็มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ นะคะหนึ่งดาบเขาเรียกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะจะทำอะไรจะต้องสำเร็จนะคะในสิ่งที่เราวางแผนนั่นเองนะคะส่วนทางด้านของการเงินนะคะประหยัดก็จริงนะคะแต่สำหรับคุณผู้หญิงนะคะมักจะ หมดไปกับความสวยความงามนะคะบางคนอย่างน้อยๆก็ทรงผมสีผมช้อปปิ้งนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะอาจจะมีบ้างนะคะอาการเหนื่อยๆนะคะเพลียๆนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะมีบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข หนึ่งสี่สองเก้านะคะหนึ่งสี่สองเก้า คุณวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ สามถ้วย คนวันอังคารในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับ ความรักความผูกพันนะคะในครอบครัว บางคนมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วย หรือได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ เฉลิมฉลองนะคะ ช่วงนี้นะคะ หกดาบมีดวงเดินทางนะคะ ไปกินไปทานอาหารทะเลกับคนในครอบครัวนะคะ กับคนที่เรารักนะคะ กับคนที่เราถูกใจ กับคนที่เรารู้ใจนะคะ บางคนข้ามน้ำข้ามทะเล หรือมีโอกาสไปเขาเรียกว่าพักผ่อนในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับหมู่คนนะนะคะเขาเรียกว่าช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใครนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ มักจะพูดคุยกันในขณะในสถานที่เขาเรียกว่าร้านอาหารนะคะ กินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ ประเภทที่บริการนะคะ งานทางด้านบริการ งานที่ต้องใช้คำพูดนะคะ นะงานก็เรียกว่าประเภทร้านอาหารก็ได้ หรือว่า ความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ งานทางด้าน ประเภทนี้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เรียกว่าต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีดวงเดินทาง นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ ติดต่องานการประสานงาน ถ้ามองโดยรวมนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับกินทานพักผ่อนนะคะนะมักจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ ในเรื่องของการงาน โดดเด่นประสบผลสำเร็จนะคะ ติดต่อพูดคุยเจรจาสื่อสารนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครอง มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกัน คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะ อัศวินไม้เท้าหรือว่าหกดาบนะคะ นะมาจากแดนไกลมีโอกาสข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในห่วงของความรักก็ได้ เพิ่งเจอเพิ่งเจอ หรือว่าเพิ่งจะปิ๊งก็ได้นะคะ โชคลาภนะคะ วันนี้โดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะ แต่ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสาม หกหกศูนย์นะคะ สามหกหกศูนย์ คนวันพุธ โหคนวันพุธสี่ดาบนะคะสี่ดาบเขาเรียกว่า รอนะคะ รอจังหวะรอโอกาสหรือว่ารอบางสิ่งบางอย่างนะคะนะพวกสี่ดาบนะคะเราจะ คาดหวังสิ่งใดเขาเรียกว่าต้องใช้เวลานะคะ ห้าเหรียญช่วงนี้คนวันพุธนะคะรายจ่ายเยอะนะคะนะมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะหรือบางคนก็ค่าโน่นค่านี่ค่านั่นมารออยู่หน้าประตูเต็มไปหมดนะคะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยกับปัญหาหลายหลายอย่างนะคะเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะทั้งร่างกายนะคะทั้งจิตใจนะคะบางคนนะคะ คิงดาบนะคะแต่คุณก็พยายามอดทนนะคะฉันต้องรอดฉันต้องไหวนะคะ นะเขาเรียกว่าคิงดาบนะคะปัญหามีเข้ามาให้เราแก้ไขนะคะแต่ทุกอย่างคุณสามารถแก้ไขได้นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะเพราะความรับผิดชอบมันอยู่ที่ตัวเรานะคะ นะแต่คุณก็พยายามที่จะเขาเรียกว่า อดทนมุ่งมั่นนะคะฉันต้องสำเร็จนะคะกับปัญหาสิ่งต่างๆช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะใครที่รองานอยู่นะคะอยู่ในช่วงของการรอก็เขาเรียกว่าช่วงนี้จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะใครรองานมีโอกาสได้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะหรือธุรกิจนะคะช่วงนี้นะคะที่ทำอยู่แล้วนะคะยังไปได้อยู่นะคะนะอาจจะเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะแต่มันก็ยังมียังมีมีเขาเรียกว่ายังมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันค่อนข้างจะเยอะนะคะช่วงนี้นะคะบางคนอาจจะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคลินิกก็ได้โรงพยาบาลก็ได้นะคะบางคนปวดฟันถอนฟันอุดฟันนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสี่ห้า ศูนย์ศูนย์นะคะ สี่ห้าศูนย์ศูนย์นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ หนึ่งถ้วย ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะห้าดาบนะคะ เจ็ด ถ้วย The Magician ช่วงนี้คนวันพฤหัสเขาเรียกว่าจินตนาการนะคะช่างฝันช่างจินตนาการโปรเจกต์นะคะเข้ามาในความคิดมากมายนะคะเจ็ดถ้วย Magician นะคะบางคนคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆนะคะหรือว่าอยากจะต่อยอดธุรกิจนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอยากเพิ่มงานนะคะอยากผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์บางคนอยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าคนวันพฤหัส จินตนาการนะคะฝันนะคะนะแต่ทุกอย่างนะคะเรียกว่าประสบผลสำเร็จได้นะคะคุณเป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนที่แก้ปัญหาสิ่งต่างๆนะคะทำได้ดีนะคะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะใครค้าขายออนไลน์โซเชียลช่วงนี้นะคะไลฟ์สดหน่อยนะคะเพราะเราเป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะใครที่ทำงานประเภทนักพูดนักวิชาการเป็นนัก present นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะใครที่เป็นอาชีพหมอดูช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ sixth sense ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าคนวันพฤหัสนะคะ เป็นคนที่มีความคิดที่ไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ งานอย่างเดียวไม่พออกไม่พอใจเรียกว่าต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างหรือทำงานควบคู่นะคะ ส่วนทางด้านของใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะวันนี้เราต้องไม่ใจร้อนนะคะ จะถ้ามีอะไรก็ขอให้เรา เงียบนะคะแต่ทุกอย่างคุณเคลียร์ได้อยู่แล้วนะคะ มันทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีใครรองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีนะคะโอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะ ความรักนะคะของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะบางคนเจอกันทาง ออนไลน์โซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขจากโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งนะคะหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะสามเหรียญ วันนี้คนวันศุกร์นะคะธุรกิจนะคะการค้าการขายนะคะจะมี ลูกค้านะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะยังแวะเวียนกลับมาตลอดนะคะลูกค้าเก่าๆไม่ห่างหายไปไหนนะคะมียังมีเข้ามาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะคะการเงินเขาเรียกว่าการเงินไม่ขาดนะคะแปดดาบนะคะกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาเรียกว่าคิดไปก่อนนะคะมาคิดล่วงหน้านะคะราชินีดาบนะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจแต่ในเรื่องของการงานคนวันศุกร์นะคะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่า เป็นผู้หญิงที่แกร่งผู้ชายแกร่งนะคะ Judgment นะคะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันศุกร์จะมีความละเอียดและก็รอบคอบที่มากขึ้นนะคะเขาเรียกว่าปรงปรงกับชีวิตได้ด้วยนะคะหรือการงานนะคะหรือว่าการใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะระมัดระวังที่มากขึ้นนะคะแต่ยังไงนะคะมันก็มีรายจ่ายอยู่ดีนะคะแต่คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าอดีตมันสอนอะไรมา มากมายทำให้เรา รอบคอบนั่นเองนะคะช่วงนี้นะคะถ้าใครมีคดีความนะคะมีโอกาสชนะคดีความคดีความสิ้นสุดนะคะศาลยกฟ้อง นะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารแบบกระทันหันนะคะแบบคาดไม่ถึงได้หรือหรือเรื่องของการงานใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับ กล้ามเนื้อนะคะปวดกระดูกนะคะปวดตามเนื้อตามตัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปตามอายุเขาเรียกว่าเป็น จะเป็นโรคของคนที่อายุมากคนอายุเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีบ้างอาการเหนื่อยเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสามแปดศูนย์ศูนย์นะคะ สามแปดศูนย์ศูนย์ ไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ สามดาบวันนี้คนวันเสาร์นะคะ จะพูดอะไรออกไปนะคะวันนี้ต้องคิดก่อนที่จะพูดนะคะวันนี้คำพูดของเรานะคะอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะเขาเรียกว่าอารมณ์ร้อนนะคะอย่าอย่าอารมณ์ร้อนนะคะอย่าใจร้อนนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะช่างฝันช่างจินตนาการนะคะโปรเจกต์นะคะเข้ามาในความคิดมากมายเรียกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะว่างไม่ได้ว่างแล้วก็จะ ก็จะชอบชอบคิดนะคะนะเขาเรียกว่าคิดเรื่อง นั้นคิดเรื่องนี้นะคะเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะบางคนคิดเรื่องงานนะคะ นะหรือว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานนะคะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของ การงานนะคะ Temperance นะคะชีพจรลงเท้านะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะ บางคน มีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินมีโอกาสซ่อมรถเสียเงินเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะ อาจจะก็เขาเรียกว่าซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงอะไหล่นะคะ บางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ ด้านของการงานนะคะ ออนไลน์โซเชียลโดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องระวังอารมณ์คำพูดนะคะ นะเขาเรียกว่าอารมณ์วันนี้นะคะหงุดหงิดนะคะ Temperance สามดาบนะคะเขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นคนขี้หงุดหงิดนะคะ อาจจะทำให้เรารู้สึกเขาเรียกว่าอารมณ์ไม่ค่อยจะ happy ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ บางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่าบางอารมณ์ก็อยากมีคู่ได้นะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขสาม เจ็ด ศูนย์ สี่นะคะสาม เจ็ดศูนย์สี่นะคะ นี่คือดวงของคน วันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ